สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับช่อง K Scoop ขอบสนาม Channel นะครับผม วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารกีฬาฟุตบอลทั้งไทยและต่างประเทศ ก่อนรับชมคลิป หรือฟังคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เชิญรับฟังได้เลยครับ
ไซโก้ส่วนอันนี้ เจชนาธิปโพสต์สุขสันต์วันเกิดเปโตรวิชที่มีอายุครบ 63 ปี เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์มิดฟิลด์ตัวรุก ทีมชาติไทยของคอนซาโดเล่ซัปโปโร ได้ทำการโพสต์อวยพรวันเกิดมิไฮโลเปโตรวิชเฮดโค้ชทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่มีอายุครบ 63 ปี เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาใน IG ส่วนตัว โดยเจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้เข้าไปให้กำลังใจทีมลงแข่งขันฟุตบอลเจลีก นัดที่คอนซาโดเล่ซัปโปโร เปิดบ้านเอาชนะคาชิมะเอเลอร์ 1-0 ซึ่งเกมนี้นักเตะซัปโปโรมุ่งมั่นเต็มที่ เพื่อจะเอาชัยชนะมาเป็นของขวัญวันเกิดให้เฮดโค้ชจอมเก๋าของทีมซัปโปโรเอง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง K Scoop ขอบสนาม Channel ขอบคุณที่ทุกท่านรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณสยามสปอร์ตที่มีข่าวสารดีๆมาให้อัปเดตเป็นประจำทุกวัน เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ